สอนอสำรวจโรงงานน้ำตาล เตรียมพร้อมเปิดหีบปี 64/65 หวั่นโควิดสุดขาดแรงงาน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ bao chon กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาติดตามสถานการณ์ในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยนะครับ ว่าเป็นเช่นไรนะครับ ในช่วงนี้ก็เกิดสภาวะที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่รุกรามไปทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ทางสอนอก็เตรียมความพร้อมนะครับ ตั้งรับเปิดหีบปี 2564/2565 ซึ่งก็หวั่นว่าโควิดจะถล่มโรงงานขาดแรงงานสุดช้ำนะครับ ซึ่งสอนอระดมสำรวจโรงงานน้ำตาลได้รับผลกระทบโควิด -19 เตรียมพร้อมรับมือเปิดหีบอ้อยฤดูใหม่ 2564/65 ซึ่งจะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ เร่งคุมเข้มทุกมาตรการหวั่นแรงงานขาดกระทบด้านโรงงานน้ำตาลหวั่นโควิดรากยาวถึงปลายปี แถมแรงงานขาด เตรียมพร้อมมาตรการสกรีนเข้มอีกทางนั่นเองนะครับ ซึ่งนายวิลิตวิเศษศิลป์รองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนอเปิดเผยว่าทางสอนอกำลังสำรวจผลจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทำให้มีโรงงานน้ำตาลบางแห่งต้องปิดชั่วคราว ทั้งนี้แม้ว่าขณะนี้การผลิตน้ำตาลเพื่อส่งออกขายทั้งในและต่างประเทศในรอบปี 2563/2564 จะสิ้นสุดกระบวนการทุกอย่างแล้ว แต่ยังคงมีพนักงานประจำของโรงงานที่ยังต้องทำงานอยู่ และต้องเตรียมพร้อมสำหรับฤดูการผลิตปี 2564/2565 ที่จะเปิดหีบในช่วงประมาณต้นเดือนธันวาคม 2564 นี้ ซึ่งทางสอนอให้สำรวจโรงงานที่ได้รับผลกระทบจากโควิด รวมถึงสำรวจความพร้อมทุกโรงงาน โดยแต่ละโรงงานมีการนำแผนเดิมที่เคยใช้ตอนโควิดระบาดรอบ 2 มาปรับปรุงให้รัดกุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งในกระบวนการผลิตน้ำตาลใช้พนักงานประจำของโรงงานก็พอที่จะควบคุมป้องกันได้ แต่ที่มีข่าวการติดเชื้อของโรงงานเพราะช่วงนี้บางโรงงานอาจไม่มีการผลิตน้ำตาล อาจทำให้ละหลวมไปบ้าง แต่ที่ต้องกังวลคือช่วงฤดูหีบจะมีการจ้าง คนงานชั่วคราวระยะสั้นมาช่วยงานบริเวณ ลานรับอ้อยจำนวนมาก ซึ่งส่วนนี้ทางโรงงานกำลังดำเนินการว่าจะใช้มาตรการอย่างไรได้บ้าง ทั้งนี้เบื้องต้นฤดูการผลิต 2564/65 ที่จะเปิดหีบช่วงประมาณต้นเดือนธันวาคมนี้ จะเป็นการจ้างแรงงานชั่วคราวเข้ามานั้น ทุกโรงงานจะใช้มาตรการที่เข้มข้นขึ้น คือใช้การตรวจสอบเพื่อหาเชื้อโควิด -19 สำหรับแรงงานที่จะเข้ามาทำงานก่อนทุกคน ส่วนมาตรการอื่นๆที่เหลือก็จะเข้มขึ้นตามแต่ละวิธีการของโรงงานสำหรับการขาดแคลนแรงงานการตัดอ้อย ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนั้น ซึ่งก็ค่อนข้างจะลำบาก ซึ่งสายแรงงานต่างด้าวเป็นส่วนมากในการตัดอ้อยในแต่ละฤดูกาลก็ถือว่า ค่อนข้างจะลำบากได้รับผลกระทบ มากเลยทีเดียวสำหรับการตัดอ้อย ส่งโรงงานของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ซึ่งทางสอดก็น่าจะมีมาตรการออกมา ช่วยเหลือ ในระยะต่อไปและอาจจะมีมาตรการที่จะ ดูแลแก้ไขให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้บ้างในระยะต่อไปนะครับ ซึ่งทางสอนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับสำรวจโรงงานน้ำตาลที่จะได้รับผลกระทบจาก การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 และพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่จะได้รับผลกระทบในช่วงที่เปิด หีบในฤดูกาลใหม่ปี 2564/65 ทางสอนก็เตรียมความพร้อมและมีมาตรการต่างๆ พร้อมกันร่วมมือกับ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นราชการโรงงานน้ำตาลหรือพี่น้องชาวไร่อ้อย หรือประชาชนแรงงานประจำโรงงานอีกนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ